สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้แอดก็มี ประเด็นอ้อนๆอีกแล้วนะคะในวงการบันเทิงนะคะออกจะมา จะมาพูดคุยกับ เพื่อนๆนะคะเป็นเรื่องของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะกับคุณปูมัณฑนานะคะ ที่ตอนนี้ สังคมให้ความสนใจนะกับกระแสข่าวของทั้งคู่นะคะ แอดก็เลย มาสรุปไทม์ไลน์ของเขาทั้งสองคนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม เขาสองคนเป็นคู่กรณีกันนะคะ พี่หนุ่มกรรชัยนะคะกับ พี่ปูมัณฑนา จากประเด็นเรื่องหนี้สองล้านกับคุณลูกหมี แต่ทำไมพี่หนุ่มกรรชัยถึงว่ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็คือเริ่มต้นนะคะเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่ลูกหมีรัศมีแถลงข่าวพร้อมกับทนายเดชาทนายกุ้ง แฉอดีต ดารานางงามปอปลานะคะให้อักษรย่อนะคะ เมียนักการเมืองยืมเงินตนสองล้านไม่คืนเช็คเด้งจนต้องแจ้งความสน.ทองหล่อนะคะ ไม่นานข่าวอักษรย่อถูกเฉลยว่าคือพี่ปูมัณฑนานะคะหิมะทองคำ กลายเป็นที่จับตาของสังคมทันทีนะคะ พี่ปูมัณฑนาพร้อมพี่อาหารและทนายประมาณแถลงโต้ยอมรับว่ามีหนี้แต่ไม่ถึงสองล้านดอกเบี้ยถูกคิดเกินกฎหมาย พร้อมเตรียมฟ้องกลับข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ แล้วก็มีการนัดไกล่เกลี่ยที่สน.ทองหล่อนะคะเป็นครั้งแรกที่พี่ลูกหมีเจอพี่ปู แต่เจรจาไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็ ช่วงเข้าสู่ช่วงรายการโหนกระแสนะคะข่าวนี้ดังนะคะรายการโหนกระแสก็ไม่พลาดอยู่แล้วนะคะ เมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานโหนกระแส ได้เปิดศึกหนี้พี่ลูกหมีลิลลี่ฟาดพี่ปูมัณฑนานะคะว่า พี่ลูกหมียืนยันว่าหนี้สองล้านคือเงินต้นเท่านั้นนะคะ มีสัญญาชัดเจนนะคะโอนจริง รวมกว่าสี่ล้านบาทแต่ถูกหักล่วงหน้าไม่เกิน กำหนดดอกเบี้ยเองนะคะ ลิลลี่เอียนนะคะถูกแฉ ลิลขอไปค่ะลิลลี่เอียนนะคะแฉถูกยืมห้าแสนห้างลงทุน ปาเข้าวงการนะคะ แล้วก็ พี่ปูมัณฑนาก็ มีการฟ้องร้องทนายแก้วด้วยนะคะพี่ปูว่าจ้างทนายแก้วทำคดีหมิ่นค่าจ้าง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ไม่พอใจผลงานจึงยกเลิกและขอเงินคืน ทนายแก้วคืน หนึ่งแสน บาทหัก ห้าหมื่น บาทเป็นค่าวิชาชีพค่าเสียเวลาพี่ปูไม่พอใจนำไปโพสต์นะคะ พร้อมตั้งคำถามไปยังรายการโหนกระแสรวมถึงพี่หนุ่มว่าทำไมยังเอาทนายคนนี้มานั่งในรายการอีก จากนั้นทางฝั่งพี่หนุ่มเลยนำ มาถามในรายการโหนกระแส ว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่ทนายแก้วขึ้น รายการโหนกระแสชี้แจงว่าทำงานจริงปฏิเสธข้อหาและเผยว่า ลูกความอยากให้โบ๊ะบะคู่กรณีแต่ตนทำงานตามวิชาชีพ แล้วพี่ปูเห็นว่าการชี้แจงทำให้เสียชื่อเสียงจึงฟ้องพี่ทนายแก้วข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นี่เป็นการ ถอดเทปรายการของโหนกระแสมานะคะเดี๋ยวจะอ่านให้เพื่อนๆฟังนะคะ พี่หนุ่มกรรชัยได้พูดว่านี่ค่าทนายแสนห้าสองคดีใช่ไหมแล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นทนายแก้วก็ตอบว่าใช่ครับสองคดี หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท แต่เขามาบอกเลิกบอกว่าผมไม่โบ๊ะบ๊ะคู่กรณี หนุ่มกรรชัยก็ถามว่าแล้วเรื่องที่ว่าไม่เซ็นเอกสารล่ะ ทนายแก้วก็บอกว่าเอกสารเลื่อนนัดผู้ต้องหาต้องเซ็นเองไม่ใช่หน้าที่ทนายครับ พี่หนุ่มกรรชัยก็ถามว่าแล้วเงินที่คืนกันยังไงทนายแก้วก็ตอบว่าผมคืนหนึ่งแสนแต่หักห้าหมื่นเป็นค่าวิชาชีพค่าเสียเวลา เพราะอ่านบางอย่างทำไปแล้ว หลังจากจบรายการโหนกระแสเทปนี้พี่ปูมัณฑนามองว่าการที่พี่หนุ่มกรรชัยถามและทนายแก้วตอบเรื่องค่าจ้างการคืนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนี้ หักห้าหมื่น คือการนำเรื่องส่วนตัวออกอากาศโดยเฉพาะคำว่าลูกความอยากให้โบ๊ะบ๊ะคู่กรณีทำให้ภาพพี่ปูถูกมองว่าเรื่องมากกดดันทนาย และไม่มีเหตุผล พี่ปูเห็นว่าการสนทนานี้ทำให้เสียชื่อเสียงถูกเกลียดชังจึงไปแจ้งความฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาต่อทั้งพี่หนุ่มกรรชัยและทนายแก้ว พี่ปูมัณฑนาก็เลยดำเนินการฟ้อง เข้าแจ้งความที่สน.ทองหล่อฟ้องคดีร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ผู้ถูกดำเนินคดีคือทนายแก้วพี่หนุ่มกรรชัยและบริษัทดีคืนดีวันจำกัดผู้ผลิตโหนกระแส หลังจากมีปัญหาฟ้องร้องกัน พี่หนุ่มกรรชัยโพสต์ภาพคนกำลังทุบปู ส่วนพี่ปูมัณฑนาโต้ด้วยการตั้งคำถามต่อสังคมว่า ได้เห็นอีกมุมหรือยังและสิ่งที่เกิดขึ้นเข้าข่ายข่มเหงคุกคามหรือไม่ พี่ปูยังพุ่งประเด็นไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสน.ทองหล่อว่า ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปจะถูกดำเนินคดีหรือไม่ พร้อมถามต่อถึงสิ่งที่ทนายธรรมราชฟิล์มและตัวเธอเองถูกกระทำว่ามันถูกหรือไม่ ด้านพี่หนุ่มกรรชัยก็ประกาศชัดเจนหากคดีหมิ่นที่พี่ปูฟ้องพิสูจน์แล้วว่าไม่ผิดตนจะฟ้องกลับข้อหาแจ้งความเท็จและกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นรับโทษอาญาเพื่อปกป้องสิทธิของสื่อมวลชน เรื่องประเด็นคดีกับทางพี่ลูกหมีศาลชั้นต้นพิพากษาให้พี่ปูมัณฑนาปิดสัญญาเงินกู้ต้องชำระเงินต้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนับจาก สอง มีนา ฝั่งพี่ลูกหมีระบุหากไม่จ่ายภายใน สามสิบ วันจะเดินหน้า สืบทรัพย์และอาจฟ้องล้มละลายต่อไปนอกจากคดีแพ่งยังมีคดีอาญาอีกฉ้อโกงพรบเช็คที่ศาลประทับรับฟ้องแล้วรวมถึงคดีหมิ่นประมาทที่ยังอยู่ระหว่างพิจารณา ต่อมาพี่หนุ่ม ถอนฟ้องคดีของน้องเบียร์เดิมพี่หนุ่มกรรชัยเป็นผู้ยื่นฟ้องน้องเบียร์ ภัทรนันท์ข้อหาหมิ่นประมาทแต่ในวันนัดศาลพี่หนุ่มตัดสินใจถอนฟ้องหลังได้พูดคุยกับน้องเบียร์แล้วและไม่อยากให้เรื่องบานปลายจึงให้ทนาย ถอนคดีเพื่อปิดจากความขัดแย้ง ทันทีที่ข่าวถอนฟ้องเผยออกมาพี่ปูมัณฑนารีบโพสต์แรงใช้ข้อความว่ากลัวแพ้จึงถอนคดีก่อนพร้อมแคปชั่นเพศแม่สู้สู้ ต่อมามีกระแสข่าวลือว่า ว่ามีดาราติดหนี้หย่ากับสามีนะแล้วก็มีเพจดังออกมาโพสต์ภาพปริศนาดาราสาวถูกสามีขอหย่าไล่ออกจากบ้านและมีหนี้สินรุงรังนะคะ พี่หนุ่มกรรชัยเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ เพจดังดังกล่าวนะคะว่าผมรู้จักไหมครับ ต่อมาทางพี่ปูมัณฑนาก็ออกมาโพสต์รัวๆแต่ไม่ยืนยันว่าเอ่ยถึงใครอาจจะเป็นโพสต์ลอยๆโพสต์ต่อเนื่องประมาณว่าเจ้าพ่อสื่อมีพฤติกรรมใช้อวตารสปอนเซอร์มาทำร้าย โพสต์ว่าบุคคลหนึ่งมีอำนาจในการกุมสื่อกุมเพจต่างๆมาโจมตีใส่ร้ายคนมีการใช้ถ้อยคำแรงเช่นหน้าตัวเมียเจ้าพ่อสื่อมีเมียน้อยรวมถึงเรื่องลูกเมียน้อย ซึ่งทำให้สังคมตีความว่าเป็นการพุ่งเป้าโจมตีตรงไปที่อีกฝ่าย ทางฝั่งพี่หนุ่มกรรชัยออกมาตอบในรายการโหนกระแสมีชาวเน็ตเข้าไปถาม ยอมรับตรงๆว่าเป็นลูกเมียน้อย พร้อมย้อนถามกลับว่าแล้วมันผิดตรงไหน พี่หนุ่มย้ำว่าไม่เข้าใจเหตุผลที่ถูกด่ารุนแรงขนาดนี้ แล้วยังไม่แน่ใจว่าคำพูดนั้นพุ่งตรงมาที่ตนหรือไม่ แต่ชัดเจนว่าหากเป็นการพาดพิงถึงตนจริงจะดำเนินคดีทางกฎหมายเพื่อปกป้องสิทธิ์อย่างเต็มที่ ล่าสุดทางพี่ปูมัณฑนาก็ออกมาเล่านิทาน พี่ปูโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว นิทานก่อนนอนรวมถึงหญิงเพศแม่ที่ถูกเจ้าพ่อสื่อใช้อิทธิพลและสื่อโจมตี แต่ยังยืนหยัดต่อสู้เพื่อความถูกต้อง เธอยกตัวอย่างว่าแค่โพสต์สั้นๆปกป้องตัวเองกลับถูกขยายเป็นข่าวใหญ่ และถูกนำไปโจมตีซ้ำทั้งที่ทำไปเพื่อรักษาศักดิ์ศรี พี่ปูทิ้งท้ายว่าความจริงอาจถูก บังชั่วคราวแต่ไม่มีวันหายไป พร้อมย้ำว่าความดีและความจริงจะส่องสว่างเสมอ นะคะ นี่ก็เป็น สรุปนะคะ เกิดประเด็นดราม่ากันนะคะ ระหว่างหนุ่มกรรชัยและคุณปูมัณฑนานะคะ ที่แอด สรุปมาได้นะคะ จากเพจดังนะคะ แอดก็ได้เข้าไป ดูนะคะ เฟซส่วนตัว ของคุณปูมัณฑนาและคุณกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะ ก็เห็นทั้งคู่นะคะ ก็เล่านิทานกันตลอด ทั้งสองคนคู่นี้ คุณปูแกก็โพสต์ทุกวันนะคะ โพสต์อ่าคือบอกว่าเจ้าพ่อสื่อ หน้าตัวเมียบ้างฮะ มีอ่าเมียอายุสี่สิบเก้าบ้างละอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าคือใครนะคะ คือทั้งสองฝ่ายเท่าที่ฟังดูก็คือ ไม่ยอมกันจริงๆนะคะ คุณโปก็โพสต์ อยู่ตลอดนะคะ ไม่ได้ หยุดไปไหน นี่ณเวลานี้แกก็ยังโพสต์อยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้เข้าไปดู เฟซ ส่วนตัวของคุณปูมัณฑนานะคะ ที่แอดเห็นในคลิป สื่อช่องหนึ่งที่ว่าคุณกรรชัยกำเนิดพลอยมาพูดถึงนิทานเรื่องหนึ่งแล้วก็ใช้คำค่อนข้าง เจ็บพอสมควรนะคะ ก็รู้ถึงว่าก็คงจะไม่พอใจอย่างมากนะคะ ถึงขั้นมีการ จะฟ้องร้องกันอย่างแน่นอนนะคะ ช่วงแรก คือเป็นประเด็นของคุณ โปกับคุณลูกหมี แต่ตอนนี้กลายมาเป็น มีหลายคนเข้ามา เกี่ยวด้วยนะคะ ก็มีคนดังอยู่นั้นก็คือคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยด้วยนะคะ และแอดก็ไปอ่านเจอในเพจดังอีกเพจหนึ่งนะคะ พี่หนุ่ม ได้ฟ้องอ่าได้ยื่นฟ้องอ่าบุคคลท่านหนึ่งแล้วนะคะ ให้ทนายตุ้ยนะคะ หรือว่าคุณพรศักดิ์วิภา ซาปานนท์นะคะ เตรียมฟ้องคนหนึ่งแล้วนะคะ โดยทนายตุ้ยได้แนบเอกสาร พร้อมแคปชั่นว่าไม่ต้องห่วงนะครับ มีทั้งแจ้งความและฟ้องเอง ต่างกรรมต่างวาระรอหมายครับ ใดๆฉันไปเห็นโพสต์ทางฝั่งหลานของพี่หนุ่มออกออกมาโพสต์ชัดๆผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าการที่ใครคนหนึ่งใช้ความเป็นคนมีชื่อเสียง ในทางไหนไม่รู้มากล่าวหากล่าวอ้างในเรื่องที่ไม่มีมูลไม่เป็นความจริง ทำให้เกิดความเสียหายและผลกระทบมันไม่ได้โดนแค่คนเดียวแต่มันกระทบทั้งครอบครัวและชื่อเสียงของตระกูลคุณไม่ได้รู้จริงว่ามันเป็นยังไงคุณไม่รู้เลยและจำได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกรุณาอย่าทำตัวรู้ดีรู้มากวุ่นวายกับครอบครัวตระกูลคนอื่นเขา เพราะเราไม่เคยเห็นใครดีกว่าคนในครอบครัวของเราได้โปรด และพิจารณาว่าครอบครัวเขาปรองดองกันดีเขาห่วงใยกำลังใจกันเสมอนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ ถ้าทางคู่กรณี คุณหนุ่มกับคุณปูท่าทางจะยืดเยื้อยาวนานแน่นอนนะคะคู่นี้ไม่จบไม่สิ้นนะคะ เราไม่รู้นะคะว่าเบื้องลึก ของแต่ละคนเป็นยังไงนะคะแต่ว่าเราก็เป็นแฟนคลับ ของทั้งคู่นะคะคือเป็นคนของประชาชนเป็นคนสาธารณะทั้งคู่นะคะ ก็ยังไงก็ เสพข่าวกันดีๆนะคะ วันนี้แอดก็หยิบยกประเด็นงอดๆเรื่องนี้มานะคะเห็นยังเป็นกระแสอยู่นะคะ ก็เลยเอามาพูดกันในวันนี้นะคะ ตอนแรกกะว่าจะไปไลฟ์สดแต่ว่า ไม่มีเวลาไลฟ์สดได้แบบต้องไลฟ์ครั้งหนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ แอดก็เลยทำเป็นคลิปมาดีกว่าถ้า ข้อมูลหรือว่าอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะ แอดก็เห็นจากสื่อดังๆนะคะก็เลยมาสรุป อ่านให้เพื่อนๆฟังนะคะกับคุณหนุ่มกรรชัยนะคะกับคุณปูนะคะ ยังไงก็ ฝาก support เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ